ดูเหมือนว่าฟ้าจะตัดสินใจให้โอกาสเล่าปี่อีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อบัดนี้โจโฉนั้นได้ปล่อยมังกรที่หลับอยู่ในบ่อน้ำอย่างเล่าปี่เนี่ยออกสู่ท้องทะเลออกสู่มหาสมุทรเป็นที่เรียบร้อย แต่ถึงกระนั้นครับ แม้ว่าโจโฉจะทำผิดพลาด แต่ก็ใช่ว่าเขาจะเป็นคนโง่ ตัวโจโฉเองก็คิดวิธีการที่จะรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ไว้แล้วเช่นกัน เล่าปี่จะจัดการโจโฉได้ยังไง ใครที่จะมาช่วยเล่าปี่จัดการโจโฉหรือ จะเป็นโจโฉกันแน่ที่พลิกกลับมาเอาชนะเล่าปี่ มาร่วมติดตามกันต่อภายในตอนนี้เลยครับ กับคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กความพินาศของเล่าปี่ ไปชมกันเลยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Coach Krit กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันในช่วงคุยเฟื่องเรื่องสามก๊กของเล่าปี่คนดีคนเดิมของเรา เลยได้ว่าฟ้าดินเนี่ยให้โอกาสเขาออกมาสร้างชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งครับ รอดพ้นเงื้อมมือของศัตรูอย่างโจโฉมาได้ แต่ถึงกระนั้นก็ใช่ว่าเล่าปี่เนี่ยจะสามารถเอาชนะโจโฉได้ทันทีนะครับ ตัวโจโฉเองเนี่ยแม้จะพลาดท่าเสียทีให้กับเล่าปี่ แต่ก็มีวิธีการที่จะแก้ทางสิ่งเหล่านี้เหมือนกัน โจโฉจะจัดการกับเล่าปี่ยังไง หรือเล่าปี่จะจัดการกับโจโฉยังไง ไปฟังกันต่อในตอนนี้เลยครับ ไปชมกันเลยครับ เล่าปี่ครับหลังจากที่หนีออกมาจากเงื้อมือของโจโฉได้เนี่ย ก็ตัดสินใจที่จะใช้กองทหารที่ได้รับมาจากโจโฉเนี่ยบุกยึดแคว้นชีจิ๋วกลับคืนมาอยู่ภายใต้การปกครองของตนเองอีกครั้งหนึ่งครับ เลยได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาด เพราะว่าการที่ยึดครองชีจิ๋วเนี่ยก็เป็นการยึดครองได้โดยง่าย เพราะประชาชนเนี่ยรู้จักเล่าปี่อยู่แล้ว คนในเมืองเศรษฐีในเมืองต่างก็รู้จักเล่าปี่อยู่แล้ว พอเล่าปี่ไปปกครองเนี่ยก็เรียกได้ว่าจัดการสิ่งต่างๆได้ง่ายครับ ทีนี้ทางโจโฉหลังจากที่ถูกเล่าปี่ทรยศเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องรับศึกถึงสี่ทางด้วยกันครับ ทางที่หนึ่งก็คือตัวเล่าปี่ที่หนีออกมาสร้างฐานอำนาจของตัวเอง หวังที่จะจัดการโจโฉทีเผลอสองก็คือเตียวซิ่วครับผม เตียวซิ่วเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่สร้างแผลใจที่หนักหน่วงให้กับโจโฉมากครับ เพราะเป็นคนที่สังหารลูกน้องคนสนิทของโจโฉอย่างเตียนอุย ลูกชายอย่างโจงั่ง แล้วก็หลานชายอย่างโจอันบิน คนที่สามคือม้าเท้งเจ้าเมืองเสเหลียงครับ ที่ตอนนี้เนี่ยตั้งกำลังอยู่นิ่งไม่เคลื่อนไหว รอดูสถานการณ์ต่อไป และคนสุดท้ายครับคนที่สี่ศัตรูตัวฉกาจของโจโฉ ชายที่เรียกได้ว่ามีกองทัพที่มากมายที่สุดในแผ่นดินอยู่ณปัจจุบัน ชายคนนั้นก็คืออ้วนเสี้ยวแห่งแคว้นกี่จิ๋วนั่นเองครับ เหล่าขุนศึกทั้งหลายเนี่ยเปรียบประดุจดังหมาป่าที่พร้อมจะกลุ่มลุมโจโฉให้พินาศ ตัวเล่าปี่เนี่ยก็เห็นว่าหากว่าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะเราก็แค่อาจจะร่วมมือกับอ้วนเสี้ยวหรือว่าเตียวซิ่วเอาชนะโจโฉได้แล้วก็อาจจะจัดการกับคนเหล่านี้ทีหลังเพราะเล่าปี่เนี่ยเป้าหมายก็คือฟื้นคืนอำนาจให้กับราชวงศ์ฮั่นฟื้นคืนอำนาจให้กับฮ่องเต้เท่านั้นครับถ้าเกิดว่าอ้วนเสี้ยวเอาชนะโจโฉแล้วตั้งตนเป็นฮ่องเต้หรือตั้งตนเป็นอ๋องเล่าปี่ก็คงต้องสู้กับอ้วนเสี้ยวเหมือนกันแต่เล่าปี่ก็คงประเมินแล้วล่ะครับว่าศัตรูอย่างอ้วนเสี้ยวหรือว่าเตียวซิ่วหรือว่าม้าเท้งเนี่ยน่าจะไม่น่ากลัวครับเท่ากับโจโฉ เพราะอ้วนเสี้ยวเนี่ยอย่างที่ผมเคยเล่าไปทุกๆตอนที่ผมเคยเล่านั่นแหละครับเกี่ยวกับอ้วนเสี้ยวเขาเป็นคนที่โลเลเอาแน่เอานอนไม่ได้กลัวเสียหน้าเป็นที่สุดมีคนดีอยู่รอบตัวมากมายแต่ใช้ได้เพียงแค่หนึ่งในสิบเท่านั้นที่เหลือ ต่างพากันเลียแข้งเลียขาประจบสอพออ้วนเสี้ยวเท่านั้นฉะนั้นผมว่าเล่าปี่เนี่ยมองแล้วล่ะครับว่ามันเป็นการดีที่จัดการโจโฉไปซะจัดการคนที่เรียกได้ว่า น่ากลัวที่สุดไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดนะครับน่ากลัวที่สุดในกระดานนี้ไปก่อนแล้วเอาคนที่มีกำลังทหารเยอะกว่าแหละแต่ว่าน่ากลัวน้อยกว่าเนี่ยขึ้นมาแทนเพื่อที่เราจะสามารถจัดการได้ง่ายขึ้นแต่ทีนี้ครับ แผนของเล่าปี่เนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามนั้นสิครับเพราะว่าโจโฉเนี่ยเรียกได้ว่าใช้ความสามารถด้านมันสมองเนี่ยอย่างเต็มที่ถึงขีดสุดโจโฉหลังจากถูกเล่าปี่หลอกก็เรียกได้ว่าฟื้นตัวอย่างเร็วมากแล้วก็ตัดสินใจครับผมทำสัญญาไม่รุกรานกันกับม้าเท้งเจ้าเมืองเสเหลียงให้ม้าให้ม้าเท้งซึ่งไม่อยากรบกับราชสำนักหรือว่ารบกับโจโฉอยู่แล้วเนี่ยยอมอยู่นิ่งๆไม่ทำอะไร ส่วนเตียวซิ่วครับโจโฉทำยิ่งกว่านั้นแทนที่สองคนนี้คุณจะรบราฆ่าฟันกันให้ตกตายอย่างถึงที่สุด โจโฉกลับตัดสินใจที่จะส่งสารไปให้เตียวซิ่วเนี่ย มาเข้าร่วมกับกองทัพของตนเองเข้าร่วมกับกองทัพราชสำนักซึ่งสิ่งที่น่าแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือเตียวซิ่วเนี่ยตัดสินใจรับข้อเสนอนี้ของโจโฉด้วยเรียกได้ว่าสี่ขุนศึกที่หมายจะจัดการโจโฉเนี่ยบัดนี้เหลือเพียงแค่สองแล้ว ตัวเล่าปี่ครับพอเห็นดังนั้นก็ส่งสารไปยังอ้วนเสี้ยวบอกอ้วนเสี้ยวว่าท่านอ้วนเสี้ยวตัวข้าจะขอเจรจาเป็นพันธมิตรกับท่านยามใดที่โจโฉบุกโจมตีชีจิ๋วขอให้ท่านยกกองทัพบุกโจมตีพระนครฮูโตยามใดที่โจโฉยกกองทัพไปบุกโจมตีท่านข้าพเจ้าจะบุกโจมตีพระนครฮูโตด้วยตัวเองเพื่อที่จะปลดปล่อยองค์ฮ่องเต้แล้วก็ฟื้นฟูอำนาจแก่ราชวงศ์ฮั่นอีกครั้งอ้วนเซียวก็ตอบตกลงเอออไปด้วยครับเพราะว่าต้องการหาแนวร่วมในการจัดการโจโฉอยู่พอดีแต่ถึงกระนั้นนะสิ่งที่เล่าปี่วางแผนไว้เนี่ยมันกลับไม่เป็นไปอย่างที่คิด โจโฉเนี่ยก็เรียกได้ว่าสมราคาคุยจริงๆครับที่บอกว่าตนเองนั้นเนี่ยคือเพื่อนสนิทของอ้วนเซียวมาตั้งแต่วัยเด็กฉะนั้นครับโจโฉจึงรู้ดีว่าทันทีที่โจโฉยกกองทัพบุกแคว้นชีจิ๋วเนี่ยหากอ้วนเซียวมีปัญหาบางอย่างติดพันอยู่อ้วนเซียวจะยอมทิ้งโอกาสนี้ไปจัดการปัญหานั้นซึ่ง ถ้าพูดกันตามตรงก็คือสำคัญน้อยกว่าจัดการโจโฉนะเผอิญนะผมจำไม่ผิดเนี่ยลูกชายของอ้วนเสี้ยวเนี่ยดันป่วยครับมีอยู่ช่วงหนึ่งครับลูกชายของอ้วนเสี้ยวเนี่ยดันป่วยโจโฉเห็นเป็นโอกาสอันดีก็เลยยกกองทัพบุกโจมตีเล่าปี่ครับเล่าปี่พอเห็นดังนั้นก็ส่งสารไปบอกอ้วนเสี้ยวว่าถึงเวลาแล้วท่านอ้วนเสี้ยวบุกฮูโตเลย อ้วนเสี้ยวก็บอก ท่านเล่าปี่คือลูกค้าลูกของข้าเขาล้มป่วยข้าคงไม่อยากทำอะไรหรอกตอนเนี้ยเอางี้ดีกว่าอ่าท่านน่ะยอมมอบชีจิ๋วให้กับโจโฉ แล้วก็ยกกองทัพท่านเนี่ยมาเข้าร่วมกับข้าขอเพียงเท่านี้กำลังของเราทั้งสองก็น่าจะจัดการกับโจโฉได้ ซึ่งถ้าพูดตรงๆครับ เป็นกลยุทธ์ที่ไร้สาระสิ้นดีแทนที่อ้วนเสี้ยวจะใช้โอกาสเนี่ยบุกโจมตีโจโฉอ้วนเสี้ยวปล่อยหลุดมือโจโฉก็ตัดสินใจบุกแคว้นชีจิ๋วของเล่าปี่แบบบุกแบบสายฟ้าแลบด้วยเพราะโจโฉรู้ว่าต้องรีบจัดการเล่าปี่ให้เร็วที่สุดถ้าจัดการไม่เร็วแล้วก็ อ้วนเสี้ยวที่ตั้งสติได้น่าจะยกกองทัพมาโจมตีฮูโต แต่ถึงกระนั้นครับเล่าปี่เนี่ยก็เรียกได้ว่าผ่านสนามรบมาเยอะเจอสถานการณ์กดดันมาเยอะแยะมากมาย พอเห็นว่าโจโฉมาจะโจมตีเนี่ยก็ตัดสินใจครับว่า หากโจโฉบุกโจมตีแบบสายฟ้าแลบมาแล้วก็เราจะต้องจู่โจมโจโฉอย่างไม่ทันตั้งตัว เมื่อคิดได้ดังนั้นครับเล่าปี่ก็ปรึกษากับเหล่าน้องชายตัวเองครับว่าเดี๋ยวตัวเองกับเตียวหุยเนี่ยจะยกกองทัพไปบุกโจมตีโจโฉในยามค่ำคืนตอนที่กองทัพของโจโฉเนี่ยเดินทางมาอย่างเหน็ดเหนื่อยแล้วก็เรียกได้ว่าตั้งค่ายอย่างทุลักทุเลเนี่ยเราจะโจมตีตอนนั้นโจโฉน่าจะพ่ายแพ้มอบหมายให้น้องชายตัวเองอย่างกวนอูเนี่ยเฝ้าเมืองเอาไว้ทีนี้ครับ พอถึงยามเย็นวันนั้นเนี่ย ธงของกองทัพโจโฉครับจู่ๆก็มีลมพายุเนี่ยพัดมาอย่างรุนแรงและทำให้ธงอันนั้นน่ะหักลง ซึ่งมันคือธงประจำกองทัพด้วยครับ เหล่าที่ปรึกษาของโจโฉก็บอกโจโฉว่าท่านโจโฉ การที่ธงประจำกองทัพหักกลางอย่างนี้เป็นลางไม่ดีอาจเป็นไปได้ว่าทัพของเล่าปี่อาจจะยกกำลังพลมาโจมตีเราขณะที่ตั้งค่ายอยู่ก็เป็นได้ โจโฉได้ยินดังนั้นครับก็เห็นทีว่า ก็เป็นไปได้เพราะเล่าปี่เองก็แม้จะไม่ได้ศึกษาเชี่ยวชาญตำราพิชัยสงครามแต่ก็เป็นขุนศึกที่เจนสนามรบงั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเราจะดักซุ่มโจมตีเล่าปี่โดยการที่ในค่ายเนี่ยเราจะแบ่งกำลังทหารส่วนหนึ่งตั้งค่ายตามปกติให้เล่าปี่เนี่ยบุกโจมตีเข้ามาในค่ายจากนั้นเราจะปิดประตูค่ายและเอาทหารส่วนใหญ่ของเราเนี่ยล้อมจัดการเล่าปี่ให้สิ้นซาก พอตกกลางคืนครับเล่าปี่ก็ดำเนินแผนการตามที่วางแผนไว้ตัวเองกับน้องชายเตียวหุยก็ควบม้าครับผมบุกโจมตีไปยังค่ายของโจโฉ แต่ มันก็ต้องกลอุบายของโจโฉเองนั่นแหละครับโจโฉพอเห็นว่าเล่าปี่เข้ามาในค่ายก็ปรับจากผู้รับเป็นผู้รุกกองทหารที่ซุ่มอยู่ก็บุกมาโจมตีเล่าปี่ทำให้กองทัพนับหมื่นที่เล่าปี่บุกโจมตีอ่ะ พ่ายแพ้ไปในพริบตา และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับต้องไม่ลืมนะครับว่าทหารเหล่านี้ต่างก็เป็นทหารของโจโฉมาก่อนรับใช้เล่าปี่ก็เพราะว่าตามสายบังคับบัญชาเท่านั้นพอสถานการณ์มันฉุกเฉินเนี่ยพอกองทัพโจโฉได้เปรียบเนี่ยมันแน่นอนครับว่าทหารเหล่านี้ต้องตัดสินใจสวามิภักดิ์กลับไปเป็นทหารของโจโฉเป็นธรรมดาส่วนเล่าปี่เหรอครับ หนีตายจ้าละหวั่นครับผม เตียวหุยน้องชายก็หนีไปทางหนึ่งตัวเล่าปี่เองก็หนีไปอีกทางหนึ่งครับทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งน้องทิ้งทุกอย่างหนีเอาชีวิตอย่างแทบจะเอาไม่เอาตัวไม่รอดเลยครับนั่นแหละครับคือเล่าปี่ พอเล่าปี่หนีมาสักพักหนึ่งครับก็ตัดสินใจว่าหันไปทางซ้ายก็เจอศัตรูหันไปทางขวาก็เจออุปสรรค ดูท่าว่าเราคงจะต้องไปหาอ้วนเสี้ยวซะแล้ว เล่าปี่พอคิดดังนั้นก็ตัดสินใจควบม้าของตนเองครับเดินทางไปยังแคว้นกิจิ๋วเพื่อไปพบกับอ้วนเสี้ยว พออ้วนเสี้ยวเห็นเล่าปี่สะบักสะบอมหนีมาก็ถามเขาว่าเล่าปี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมท่านอยู่ในสภาพอย่างนี้ เล่าปี่ก็ด้วยความที่โกรธอ้วนเสี้ยวครับอยากจะด่าอ้วนเสี้ยวใจจะขาดว่าทำไมมึงไม่ยกกองทัพโจมตีฮูโตวะแต่ เล่าปี่ในตอนนี้สถานะคือมาขอที่พึ่งอ้วนเสี้ยวอะครับก็เลยตัดสินใจบอกอ้วนเสี้ยวอย่างนอบน้อมว่าท่านอ้วนเสี้ยวตัวข้านั้นเห็นว่ากองทัพโจโฉกำลังบุกมาโจมตีเมืองชีจิ๋วเป็นโอกาสอันดีที่ข้าจะสามารถซุ่มโจมตีกองทัพของโจโฉได้ เพียงแต่ว่าโจโฉนั้นรู้ทันกลของข้าสั่งปิดค่ายล้อมจับข้าทำให้ตัวข้าและน้องชายกับเหล่าทหารนั้นหากไม่ตกตายก็พลัดพรากจากกัน นี่ล่าสุดข่าวยังบอกมาอีกว่าบัดนี้ เมืองชีจิ๋วได้แตกพ่ายไปแล้ว ข้าเองก็ไม่รู้ชะตากรรมของน้องทั้งสองคนของข้ารวมถึงครอบครัวได้โปรดท่านอ้วนเสี้ยวให้ข้าได้เป็นกำลังของให้ข้าได้เป็นกำลังของท่านกอบกู้ราชวงศ์ฮั่นด้วยเถอะ อ้วนเสี้ยวครับพอเห็นว่าเล่าปี่มาอยู่กับพอเห็นว่าเล่าปี่คิดจะมาอยู่กับตนเองเนี่ยก็ดีใจว่าเฮ้ยมีคนมีชื่อเสียงมีคนมีฝีมือมาอยู่กับตัวเองเว้ยก็เลยตัดสินใจรับเล่าปี่เข้ามาเป็นลูกน้องครับ พอรับเล่าปี่มาเป็นลูกน้องครับเล่าปี่ก็ขายทุกอย่างบอกความลับทุกอย่างที่ตัวเองรู้ตอนอยู่กับโจโฉเนี่ยให้กับอ้วนเสี้ยว พออ้วนเสี้ยวได้รู้ความลับต่างๆก็เลยตัดสินใจที่จะยกกองทัพครับบุกโจมตีโจโฉ ก่อกำเนิดเป็นมหาศึกกัวต๋อที่เลื่องลือแล้วก็ยาวนานกว่าเจ็ดปี ถึงกระนั้นครับ เล่าปี่ตอนที่อยู่กับอ้วนเสี้ยวเนี่ยก็ใช่ว่าจะอยู่สบายนะครับอย่างที่ผมบอกครับที่ปรึกษาของอ้วนเสี้ยวทั้งหลายต่างแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นพอเห็นว่าเล่าปี่มาบางคนก็ดูถูกบางคนก็เหยียดหยามบางคนก็ไม่ใส่ใจเรียกได้ว่าเล่าปี่เองก็อยู่อย่างยากลำบากครับทีนี้ จุดเปลี่ยนของเล่าปี่เนี่ยมันเกิดขึ้นครับเมื่อขุนพลคนหนึ่งของอ้วนเสี้ยวเนี่ย นามว่างันเหลียงถูกสังหารโดยชายคนหนึ่งครับเขาว่ากันว่าชายคนนี้เนี่ยมีใบหน้าแดงก่ำเครายาวจรดอก เล่าปี่ก็คิดในใจเอ๊ะใช่กวนอูหรือเปล่า แต่พอคิดได้ไม่นานครับ อ้วนเสี้ยวก็เรียกเล่าปี่มาถามถามเล่าปี่ว่าท่านเล่าปี่บัดนี้เนี่ยมีชายคนหนึ่งหน้าแดงเครายาวท่าทางคล้ายน้องชายท่าน อยู่รับใช้โจโฉจัดการขุนพลของข้าท่านจะแก้ตัวยังไง เล่าปี่ก็ ไม่รู้จะตอบยังไงก็เลยตอบไปก่อนว่า ท่านอ้วนเสี้ยวคนหน้าแดงเครายาวนั้นก็ใช่ว่าจะมีเพียงน้องชายข้าคนเดียวขอท่านโปรดยั้งมือเอาไว้ก่อนหากว่าเป็นน้องชายของข้าจริงๆข้าจะขอรับผิดชอบเอง พอเห็นดังนั้นครับอ้วนเสี้ยวก็เลยไว้ใจเล่าปี่ครับแต่หลังจากนั้นครับขุนศึกอีกคนหนึ่งของอ้วนเสี้ยวนามว่าบุญทิวเนี่ยก็ถูกชายคนนี้สังหารเช่นกันแถมคราวนี้ทหารของโจโฉยังตะโกนเรียกชื่อด้วยว่ากวนอูท่านกวนอูท่านกวนอูท่านกวนอู เล่าปี่นี่ใจหนึ่งก็ดีใจครับว่าน้องชายตัวเองยังไม่ตายใจหนึ่งก็กลัวครับเพราะว่า <laughs> เราอยู่ในค่ายของอ้วนเสี้ยวค่ายที่น้องชายเราเพิ่งฆ่าขุนศึกเข้าไปหมาดๆถ้าจะทำยังไงล่ะทีนี้อ้วนเสี้ยวก็เรียกเล่าปี่เข้ามาด้วยความโกรธเลยครับว่าไอ้เล่าปี่เอ็งนี่มันร้ายกาจยิ่งนักเอ็งน่ะแฝงตัวเข้ามาเป็นสายลับในกองทัพข้าแล้วก็ไอ้น้องชายของเอ็งเนี่ยรับใช้โจโฉสังหารขุนศึกข้าใช่ไหม เล่าปี่ก็บอกว่า ท่านอ้วนเสี้ยว ตัวข้านั้นแตกหักกับโจโฉตัดสินใจทรยศโจโฉ มาอยู่กับท่าน หากข้ารู้ว่าน้องชายข้าจะรับใช้โจโฉ ข้าคงไม่หาข้าคงไม่มาหาท่านแต่แรกจริงไหม อ้วนเซียวก็บอกเออก็ใช่ไหมมีเหตุผลเล่าปี่ก็ยังบอกต่ออีกว่า ท่านอ้วนเซียว ตัวข้ากับน้องชายข้านั้นรักกันมากเคยสาบานกันที่สวนท้อว่าหากแม้มิได้เกิดวันเดียวกันก็จะขอตายวันเดียวกัน ความภักดีที่เขามีต่อข้านั้นไม่มีวันเสื่อมคลายอย่างแน่นอน หากว่าท่านอนุญาตให้ข้าส่งจดหมายไปหากวนอูแล้วก็ กวนอูก็จะมารับใช้ท่านอย่างแน่นอน พออ้วนเซียวดีดังนั้นก็ดีใจครับแล้วก็บอกว่าฮะอย่างนั้นก็ดีสิมีกวนอูคนเดียวสู้ร้อยงันเหลียงก็ยังได้ อย่ารอช้าท่านเล่าปี่เขียนจดหมายเดี๋ยวนี้ ว่าแล้วครับอ้วนเซียวก็ให้เล่าปี่เนี่ยเขียนจดหมายส่งไปหากวนอู ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเล่าปี่ส่งซุนเขียนครับ ซึ่งเป็นเหมือนกับขุนนางฝ่ายบุญของตัวเองเนี่ยไปส่งสารให้กับกวนอู เพื่อบอกว่าบัดนี้เล่าปี่ยังมีชีวิตอยู่ กวนอูพอได้ยินดังนั้นครับ ก็ตัดสินใจที่จะทิ้งโจโฉไปหาเล่าปี่ครับ ตัวเล่าปี่เองเนี่ยตอนแรกอยู่กับอ้วนเซียวก็จริง ทำตามคำสั่งของอ้วนเซียวทุกอย่าง ในช่วงมหาศึกกัวต๋อเนี่ยเล่าปี่รู้ช่องทางลับที่จะยกกองกำลังทหารเนี่ยไปบุกโจมตีพระนครฮูโตได้ แต่ตัวอ้วนเซียวนั้นเรียกได้ว่าไม่ได้สนใจข่าวนี้มากครับ ได้แต่ส่งกำลังทหารแค่กองเล็กๆ แล้วก็ให้เล่าปี่นำเนี่ยไปโจมตีเมืองฮูโต ซึ่งแน่นอนนะโจโฉที่ทุ่มกำลังคนส่วนใหญ่ไว้ป้องกันพระนครฮูโตเนี่ยย่อมสามารถป้องกันพระนครฮูโตได้อย่างง่ายดาย ส่วนตนเองนั้นก็ยังตั้งค่ายครับ ตั้งค่ายคุมเชิงอยู่ที่กัวต๋อครับ นั่นจะเป็นสาเหตุที่ทำไมเล่าปี่เนี่ยไม่สามารถเอาชนะกองทัพที่โจโฉสั่งให้เฝ้าฮูโตได้สักทีหนึ่ง ยิ่งนานวันเข้ายิ่งอยู่กับอ้วนเซียวเนี่ยเรียกได้ว่าเล่าปี่ก็รู้สึกหมดหวังกับอ้วนเซียวมากขึ้นนะมีทหารมากกว่าโจโฉถึงสิบเท่า แต่กลับใช้ไม่เป็นดังเช่นคำร่ำลือของโจโฉจริงๆ เมื่อคิดได้ดังนั้นเล่าปี่ก็เลยตัดสินใจขออ้วนเซียวเป็นครั้งสุดท้ายว่าขอนำกำลังทหารของตนเองเนี่ย ไปบุกโจมตีพระนครฮูโต ซึ่งอ้วนเซียวก็ให้เล่าปี่ไปจัดการโดยที่ไม่ได้คิดอะไรมากครับ แต่เล่าปี่เนี่ยใช้สิ่งนี้เป็นข้ออ้างเพื่อทิ้งอ้วนเซียวต่างหาก เล่าปี่พาทหารของตนเองเนี่ยเดินทางไปยังช่องทางน้อยครับหลบหนีอ้วนเซียวผ่านทางชีจิ๋วไปพบกับน้องชายตนเองก็คือกวนอูและเตียวหุยนั่นเอง ดูเหมือนว่าสามพี่น้องที่พัดพรากไปหลังจากเสียชีจิ๋วเนี่ยจะได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ ดูเหมือนว่า มันจะไม่ได้พบเจอกันแค่ เล่าปี่กวนอูเตียวหุยนะสิครับ ขุนศึกคนหนึ่งครับได้ตัดสินใจมาขอเข้าร่วมกับเล่าปี่ด้วยขุนศึกคนนี้ครับร่ำลือกันว่าช่วงหนึ่งเนี่ยหลังจากที่เจ้านายของตนเองถูกอ้วนเสี้ยวสังหารก็ตัดสินใจเดินทางลงมาทางภาคใต้เพราะว่าได้ข่าวเล่าปี่เดินทางได้สักพักหนึ่งเนี่ยถูกโจรป่าดักปล้นครับผมอยากได้ม้าของตนเองก็เลยสังหารหัวหน้าโจรป่าทิ้งซะแล้วก็ตั้งตนเป็นหัวหน้าโจรป่าซะเองแต่แม้จะตั้งตนเป็นหัวหน้าโจรป่าครับก็หาได้ทำพฤติกรรมหยาบช้าปล้นชิงชาวบ้านกลับควบคุมเหล่าโจรป่าเหล่านี้ให้ประพฤติอยู่ในศีลธรรมอันดีเหมือนกับเป็นนายพรานในป่าก็ว่าได้ หลังจากนั้นไม่นานครับกวนอูซึ่งเดินทางกวนอูซึ่งกำลังเดินทางไปหาเล่าปี่เนี่ยได้พบเจอกับชายคนหนึ่งครับนามว่าจิวฉองจิวฉองเนี่ยเป็นหัวหน้าของหัวหน้าค่ายโจรคนเก่าอะครับกวนอูก็เลยส่งจิวฉองเนี่ยให้ไปหาเหล่าโจรป่าเพื่อดึงโจรป่าเนี่ยมาเป็นพรรคพวกของตนเองในการเดินทางพอไปถึงครับจิวฉองก็ไปเจอกับชายคนนี้คุมค่ายโจรอยู่ก็โกรธว่าชายคนนี้สังหารลูกน้องตนเองก็เลยปะทะกับชายคนนี้ครับแต่ จิวฉองเนี่ยก็พ่ายแพ้ให้กับชายคนนี้ชายคนนี้พอจัดการจิวฉองได้ก็หาใช่ว่าจะสังหารจิวฉองทิ้งครับก็เลยไถ่ถามจิวฉองว่าท่านเป็นใครทำไมถึงบุกมาที่แห่งนี้ซักถามไปซักถามมาพอเห็นว่าจิวฉองเป็นลูกน้องกวนอูก็เลยตัดสินใจครับที่จะเดินทางไปกับจิวฉองด้วยเพื่อรับใช้พี่ชายของกวนอูหรือว่าเล่าปี่นั่นเอง ชายคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากวีรบุรุษม้าขาวแห่งเสียงสารชายผู้นี้คือเตียวจูล่งนั่นเองครับ เล่าปี่กวนอูเตียวหุยจูล่ง ได้พบเจอกันก่อกำเนิดเป็นกลุ่มขุนศึกที่มีความสามารถกลุ่มเล็กๆตัดสินใจหาที่ยืนบนแผ่นดิน พอเหล่าขุนศึกทั้งหลายตัดสินใจมารวมตัวกันได้แล้วเล่าปี่ที่เหลือกำลังคนเพียงน้อยนิดบาดเจ็บพ่ายแพ้เจียนตายหนีมา ก็คิดที่จะมองหาการเริ่มต้นใหม่ครับผม แต่แต่นะครับแต่การเริ่มต้นครั้งใหม่ของเล่าปี่นี้จะเป็นเช่นไรเขาจะเดินทางไปที่ไหนในสังคมที่เกิดกลียุคอยู่อย่างทุกวันนี้ เอาไว้ติดตามกันต่อสำหรับตอนหน้านะครับ <laughs> สำหรับตอนนี้เราไปฟังบทวิเคราะห์เนื้อหาสาระของตอนนี้กันเลยดีกว่าไปชมกันเลยครับ ต้องยอมรับครับว่าแม้ฟ้าจะให้โอกาสเล่าปี่แต่แบบ ก็ไม่ได้ให้เต็มร้อยอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันเล่าปี่เนี่ยเหมือนฟ้าดินจะให้โอกาสนะแต่มันไม่เคยเต็มร้อยสักทีหนึ่งแหละคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมตอนขนาดตอนตั้งแต่ตอนเล่าปี่ปราบโจรพวกผ้าเหลืองละแทนที่จะได้ตำแหน่งใหญ่โตก็ได้เป็นแค่นายอำเภอตอนเล่าปี่ได้ชีจิ๋วก็โดนลิโป้ชิงไปพอเล่าปี่ไปอยู่กับอ้วนเสี้ยวก็โดนกีดกันโดนเหม็นหน้าอีก เหมือนฟ้าฝนไอ้เหมือนฟ้าดินไม่เคยเข้าข้างเล่าปี่เต็มที่เลยเหมือนฟ้าดินแทงกั๊กกับคุณผู้ชมเข้าใจป่ะแบบสมมติมีขนมอยู่สามชิ้นเนี่ยอ่ะให้เล่าปี่สองชิ้นพอนะอีกชิ้นหนึ่งเก็บไว้อย่างนั้นเลยอ่ะแล้วประเด็นคือไอ้ขนมชิ้นสุดท้ายนั่นน่ะมันคือส่วนที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เล่าปี่เป็นใหญ่ในแผ่นดินคุณผู้ชม อย่างถ้าสมมุตินะ ถ้าเล่าปี่เจรจาตกลงกับอ้วนเสี้ยวเป็นที่สำเร็จแล้วอ้วนเสี้ยวบุกโจมตีฮูโตอ่ะบ้า ป่านนี้แผ่นดินก็คงไม่มีชายที่ชื่อว่าโจโฉแล้วป่านนี้เล่าปี่กับอ้วนเสี้ยวอาจจะจับมือกันโค่นล้มโจโฉไปแล้วก็ได้ แต่อ้วนเสี้ยวไม่ทำไง <laughs> ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงจริงๆสำหรับบทวิเคราะห์ตอนนี้ผมคงต้องบอกเลยว่า คนคำนวณหรือจะสู้ฟ้าลิขิตนะคุณผู้ชม คือเล่าปี่สู้กับโจโฉเนี่ยโจโฉเป็นยอดนักวางกลยุทธ์เป็นนักทฤษฎีทางการทหารที่เก่งมากๆในสมัยนั้นนะเก่งแบบ top form เลยอะ แต่ เล่าปี่ไม่ได้ศึกษาตำราพิเศษสงครามเล่าปี่ศึกษาสิ่งต่างๆจากการลงมือทำคุณผู้ชมเล่าปี่คือกลยุทธ์ก็กลยุทธ์บ้านๆนะคิดง่ายๆอ่ะอ่ะตอนกลางคืนซุ่มโจมตีศัตรูนะหรือตอนโจรพกผ้าเหลืองเนี่ยล่อศัตรูเข้ามาแล้วโจมตีนะ เล่าปี่เรื่องกลยุทธ์นี่คือรู้แบบพื้นๆบ้านๆแบบอ่าให้เล่าปี่ไปคุมกองร้อยกองพันน่ะได้แต่ให้เล่าปี่คุมกองพลคุณทหารเป็นหมื่นเนี่ยไม่ได้ครับผมแล้วที่ปรึกษาของเล่าปี่แต่ละคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่มีใครที่สันทัดด้านการบัญชาการกองทหารด้วยเพราะแต่ละคนก็เป็นข้าราชการพลเรือนทั้งนั้นคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำไมตอนนี้ของเล่าปี่เนี่ยเล่าปี่อะไรความพินาศของเล่าปี่เนี่ยก็คือพินาศจริงๆนะหนีตายจากโจโฉยันไปโดนขุนนางของอ้วนเสี้ยวกดขี่หัวอีกแต่ ผมคงไม่พูดเรื่องเดิมครับเกี่ยวกับความ อ่าเรียกได้ว่าสองจิตสองใจของเล่าปี่ว่าแม้จะมีเกียรติแต่อุดมการณ์ต้องมาก่อนอันนี้ผมพูดไปแล้วที่ตอนที่แล้วนะครับสิ่งที่ผมจะเจาะลึกกับเล่าปี่ในตอนนี้คือ ความสามารถในการเริ่มต้นใหม่ครับ ผมเกริ่นมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเล่าปี่เนี่ยคือ เหมือนฟ้าดินไม่เป็นใจให้นมสองชิ้นชิ้นที่สามเก็บไว้อะอย่างนั้นน่ะตั้งแต่หนุ่มๆตั้งแต่ เข้าร่วมปราบโจรพวกผ้าเหลืองใช่ไหม แต่คิดเล่นๆอีกอย่างนึงครับ ตัวเล่าปี่แม้ว่าโชคชะตาจะไม่เข้าข้างแต่ก็ยังคงยืนหยัดบนเส้นทางของตนเอง ผมละชอบสิ่งนี้ในตัวเล่าปี่มากอ่ามันมีสามก๊กฉบับหนึ่งครับเป็นฉบับสมุดภาพมียี่สิบตอนนะครับ ในฉบับนี้เนี่ยเขาตัวเล่าปี่เนี่ยได้พูดว่าตัวข้านั้นทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่เพื่อที่จะกอบกู้ราชวงศ์ฮั่นน้องสองน้องสามเห็นท้องฟ้านี่ไหมหากว่าฟ้าถล่มลงมาณวินาทีนี้ ข้าก็จะเอื้อมมือทั้งสองข้างของข้าเนี่ยค้ำฟ้าเอาไว้เพื่อที่จะยืนหยัดไม่ฟ้าถล่มลงมาให้ได้นานที่สุด ผมว่าคำนี้น่าจะเป็นอะไรที่บรรยายความเป็นเล่าปี่ได้ดีนะเล่าปี่เนี่ยเป็นคนที่ถ้าพูดตรงๆแล้วเนี่ยล้มเหลวซะยิ่งกว่าขุนศึกทั้งหลายในสามก๊กอย่างมากมายเลยครับล้มเหลวมาจนนี่กี่ปีแล้วล่ะเล่าปี่เข้าร่วมกองทัพปราบโจรโพกผ้าเหลืองตั้งแต่ยี่สิบมาบัดนี้มันสิบกว่าปีแล้วอะครับเล่าปี่ยังไม่สามารถทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้เลยเป็นเจ้าเมืองก็โดนแย่งตำแหน่งมีทหารก็โดนจัดการให้พ่ายแพ้ไปอยู่กับคนมีอำนาจก็โดนกีดกันไปอยู่กับโจโฉก็เป็นแค่ขุนนางเพียงแต่ในนาม เล่าปี่ไม่มีอะไรเลยเป็นชิ้นเป็นอันถ้าผมพูดตรงๆนะแต่เสน่ห์ของเล่าปี่ที่ทำให้คนส่วนใหญ่รู้สึกว่าเล่าปี่เป็นเรียกได้ว่าเป็นพระเอกของเรื่องนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่า ไม่ว่าเล่าปี่จะล้มสักกี่ครั้งเนี่ยเขาจะลุกกลับขึ้นมาเสมอ ลุกกลับขึ้นมาแม้ว่าจะโงนเงียนง่อนแง่นแม้ว่าจะเจ็บป่วยเจ็บปวด เขาก็จะลุกขึ้นมาและทุกครั้งที่เขาลุกขึ้นมาครับจะมีคนคอยช่วยพยุงหลังของเขาขึ้นมาเสมอ ในยามหนุ่มตอนเขาล้มก็มีกวนอูเตียวหุยช่วยพยุงในยามเป็นเจ้าเมืองชีจิ๋วเขาล้มก็มีซุนเขียนมีเหล่าขุนนางพลเรือนทั้งหลายมาช่วยพยุงเวลาที่เขาถอยออกมาจากอ้วนเสี้ยวมาเริ่มต้นใหม่ก็มีจูล่งจิวฉองลูกน้องใหม่เนี่ยมาช่วยพยุงเพิ่ม ผมว่า มันน่าจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเล่าปี่มั้งฮะในการดึงคนเข้ามาอยู่กับตนเองเนี่ยฉะนั้นนะ ข้อคิดที่ผมอยากจะแบ่งปันกับทุกคนในตอนนี้ก็คือ ไม่ว่าคุณจะล้มสักกี่ครั้งครับอย่าลืมที่จะลุกขึ้นมาใหม่ เพราะเชื่อผมนะครับทุกครั้งที่คุณล้มคุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเสมอและทุกครั้งที่คุณลุกคุณจะไม่ยอมให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นอีกกับชีวิตคุณ นั่นคือเรื่องราวของเล่าปี่นั่นคือเรื่องราวที่ผมรู้สึกว่าผมประทับใจกับมันมากและยินดีที่จะแบ่งปันกับทุกคนในตอนนี้สำหรับตอนต่อไปเล่าปี่จะหาที่พึ่งไปที่ใคร อุปสรรคใดจะรอคอยเล่าปี่อยู่คงต้องขอให้ทุกท่านติดตามกันต่อภายในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมโค้ชกฤตคงต้องขอลาไปก่อนเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาแบ่งปันความคิดแบ่งปันบทวิเคราะห์ของตนเองกับพวกคุณทุกคนขอบคุณทุกคนจริงๆถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีข้อคิดอะไรที่คุณได้จากตอนนี้เพิ่มหรือว่าคุณอยากจะมีแสดงความคิดเห็นอะไรกับวิดีโอทิ้งไว้ในช่อง Comment ได้เลยนะครับผมจะตอบทุกๆ Comment เลยสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนขอบคุณอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ